สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลาล่า อาร์สยามโพสต์เดือดหลังมีคนตั้งคลับเฮาส์เหยียดคนอีสานพี่หนุ่มท้าให้มาเจออย่าเก่งแต่ปาก กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยล่ะครับเมื่อคนกลุ่มหนึ่งตั้งคลับเฮาส์พูดคุยกันในทำนองเหยียดคนอีสานจนทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ออกมาพูดกลางรายการและลาล่า อาร์สยามก็ได้ลั่นเดือดสมทบอีกครั้งสืบเนื่องจากตอนนี้ชาวเน็ตพากันพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในประเด็นที่คนกลุ่มหนึ่งตั้งคลับเฮาส์พูดคุยกันในทำนองเหยียดคนอีสานว่าคนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริงอีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงแดกคนอีสานผิวคล้ำดำแดดพระแบกบุญเป็นต้นแน่นอนว่าหลายคนต่างก็รับไม่ได้กับคำพูดเหล่านี้และเมื่อเหตุการณ์จากคลับเฮาส์ได้ถูกเผยแพร่ไปก็ทำให้ชาวเน็ตอีกหลายฝ่ายดังเดือดจัดรวมไปถึงทางด้านของหนุ่มกรรชัยที่ได้พูดกลางรายการถึงประเด็นนี้ว่าอันนี้พูดผ่านรายการเลยนะน้องๆท่านไหนที่เล่นคลับเฮาส์อยู่เมื่อคืนนี้และที่ไปย่ำยีคนอีสานเขาและบอกอยากจะมาออกรายการมานะครับก็ให้มาอย่าเก่งแต่ปากอยากให้มาออกจะได้คุยกันสักหน่อยนะครับว่าไปด่าเขาทำไมผมรออยู่นะติดต่อมาเลยและต่อมาทางด้านคนดังอย่างลาล่า อาร์สยามในฐานะคนอีสานเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันโดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปของหนุ่มกรรชัยลงในอินสตาแกรมของตัวเองก่อนจะลั่นข้อความสุดเดือดไว้ว่า แฮชแท็กเหยียดคนอีสานทำไมพวกมึงมาเหยียดคนอีสานทำไมตั้งหัวข้อขึ้นมาเหยียดคนอีสานบรรพบุรุษพวกกูไปขี้ใส่ปากพ่อแม่มึงเหรอพี่หนุ่มเขาเชิญพวกมึงละกล้าไปออกด้วยในวันที่พวกมึงไปออกกูจะไปนั่งฟังมึงเป็นอะไรอย่าสักแต่พูดเก่งแต่ปากกราบตีนกูกูยังไม่ให้อภัยพวกมึงเลยมึงแน่จริงมึงไปแฮชแท็กโหนกระแสพวกที่มีหัวไว้กั้นหูพวกที่เกิดมารู้เจ็บพวกหนักแผ่นดินพวกกินขี้เป็นอาหารพวกกินมาหนักแผ่นดินมาเจอหน่อยมาอยากเจอเหลือเกินไอ้นั่นเองและแน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่งเช่นกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากจาม ดอท นิวส์ ขอบคุณครับ